อ๋อครับผมใจความสำคัญของมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมหกห้านะก็คือสืบเนื่องจากว่าทางประเทศไทยเราก็มีโรคโควิดเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำให้คนต่างด้าวที่อยู่อยู่แล้วนะครับที่ทำงานครบสี่ปีตามระบบ เอ็ม โอ ยู ที่มีข้อตกลงกันกับประเทศต้นทางนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถกลับประเทศได้ในขณะเดียวกันนะครับนายจ้างประกอบการที่ขาดแคลนแรงงานไม่มีแรงงานภาคการผลิตภาคที่ใช้กำลังแรงงานเป็นหลักนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่สามารถนำคนต่างด้าวจากประเทศต้นทางสี่ประเทศนี้เข้ามาได้เนื่องจากว่าภาวะติดโรคติดเชื้อโรคโควิดนะครับประเทศต้นทางก็ไม่ให้ออกของไทยก็ไม่ให้เข้านะครับ
ค่ะ
ดังนั้นรัฐบาลโดยมติคณะรัฐมนตรีจึงจึงจึงมีมติให้เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับให้คนต่างด้าวที่อยู่แล้วสามารถที่จะทำงานต่อไปได้หรือ
อืม
คนที่ทำงานโดยผิดกฎหมายอยู่นะครับก็สามารถที่จะมาขึ้นทะเบียนได้ในห่วงนั้นนะครับนะครับคือหลักครับผมเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานของนายจ้างสถานประกอบการและคนต่างด้าวที่ทำครบทำงานครบสี่ปีแล้วสามารถทำงานต่อไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ แล้วตอนนั้นมตินั้นกำหนดกรอบเวลาไหมคะ ว่า ว่า ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับกำหนดครับกำหนดกรอบเวลาครับก็คนที่ขึ้นทะเบียนใหม่มันก็หมดระยะเวลาไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงหลังจากที่มีมติคณะรัฐมนตรีไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้กระบวนการที่มาขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนี่คือกลุ่มไหนคะ กลุ่มไหนยังไงคะ ค่ะ
อ่าก็ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มที่ที่เคยทำงานมาแล้วที่คบกับขอล็อกอินเข้าไปซึ่งมันจะมีช่องให้
แต่ว่ามีการจ้างลูกจ้าง อย่างเช่นเป็นพวกงานที่จ้างลูกจ้างแรงงานได้ แล้วเขาทำตรงจุดเนี้ยไม่ได้เนี่ย มี มีการแบบไปเอาเอกสารต้องไปส่งที่สำนักงานได้ไหมคะ หรือ
ในระบบแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ใบแจ้งชำระเงินไปชำระเงินที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ อะพอ
อ่าครับผม
พอกรอกแล้ว ค่ะ ทีนี้
ครับแล้วแต่ถ้าบางคนเขาจะต่ออายุสองปีนะครับก็ก็ก็ยื่นขอได้สองปีก็สองปีก็ค่าธรรมเนียมก็คิดเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาครับสองปีก็คือ
พอค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย
ค่ะ
บาท
อ๋อ หมายถึงการต่อคราวเนี้ย เอ่อ ไม่ ไม่ใช่แค่ แค่ แค่บังคับว่าจะต้องแค่ปีเดียวเท่านั้น สอง ปีก็ได้อย่างงั้นเหรอคะ?
สองปีได้ครับคือคือเขากำหนดตามกฎหมายว่าต้องไม่ไม่เกินสองปีครับ
ไม่เกิน สอง ปี อ๋อ ถ้าจะต่อสอง
อ่ามันอยู่ที่วีซ่าครับผมอยู่ที่วีซ่าที่เขาได้รับการตรวจดวงตาว่าเขาอ่ามีวีซ่ามีวีซ่าสองปี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ แต่ว่าถ้ามีวีซาปีเดียว คุณก็ต่อได้แค่
ก็
หนึ่ง ปีใช่ไหมคะ
หนึ่งปีครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้พอไปชำระเงินแล้วเนี่ย เอ่อ ทุกอย่างจบแล้วไหมคะ หรือต้องไปเช็กสถานะอีกว่า อะ การยื่นเนี่ยคือครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือไงคะ? ค่ะ
อ่าเมื่อชำระเงินเสร็จแล้วเนี่ยครับก็ขั้นตอนต่อไปก็นายจ้างต้องนำคนต่างด้าวไป ตรวจดวงตาคือไปขอวีซ่าที่ตรวจคนเข้าเมือง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้มีสิทธิ์อยู่ต่อไปอีกปีหนึ่งปีหรือสองปีตามที่ตัวเองได้ยื่นคำขอครับ
อืม ค่ะ เอ๊ะถ้าถ้าวีซาเขายังไม่หมดเนี่ย
นะครับ
เขาต้องทำไหมคะ ต้อง ต้อง ขั้นตอนนี้ต้องทำไหมคะ?
ต้องทำครับเพราะว่าวีซ่านี่คือเป็นหลักฐานการอยู่ในราชอาณาจักร นะครับแต่การทำงานนี่ต้องมีใบอนุญาตทำงานคือหรือ
ค่ะ
work permit เพราะนั้นถ้ามีวีซ่าอยู่แต่ไม่มีวีซ่าทำงานก็ถือว่าทำงานโดยผิดกฎหมายทั้งผิดทั้งคนทำผิดทั้งคนจ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อา นะคะ เอ่อ ขั้น แล้วขั้นตอนนี้ อันนี้มี มีต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอีกไหมคะ? ค่ะ
ตรวจดวงตาครับก็เป็นตามไปเป็นไปตามกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองเขาครับว่าระยะเวลาหนึ่งปีนี่จำนวนเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นไปตามที่ทาง
ค่ะ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำหนด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ การตรวจดวงตานี่หมายถึงมันเป็นการตรวจเพื่อเป็นอะไรคะ มันคือการ
ตรวจดวงตาก็คือคือไปขอวีซ่า
อ๋อ
เพื่อวีซ่าให้มีสิทธิ์อยู่ในประเทศไทย
ค่ะ ตรวจดวง
นะฮะก็มีครับผม
อ๋อ ตรวจลงตราใช่ไหมคะ <chuckles> ดิฉันก็ฟังเป็นตรวจดวงตา
อ่าตรวจดวงตาครับ
นึกว่า เอ๊ะ มันคือพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
ตรวจดวงตา
ไม่ใช่ตรวจลงตราใช่ไหมคะอืมค่ะตรวจลงตราวีซาเนาะ
ไม่ใช่อ่าใช่ครับ ครับ
ค่ะ อา แล้ว แล้ว แล้วยัง นี่จบหรือยังคะ หรือว่ายังมีขั้นตอนอื่นอีกคะ? ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่ารายไหนที่เป็นลูกจ้างของสถานประกอบการที่ต้องขึ้นทะเบียนประกันตนนะครับ
ค่ะ
ประกันสังคมนะครับหรือถ้าเป็นกิจการในภาคเกษตรรับใช้ในบ้านหรือกิจการประมงเนี่ยก็ต้องไปดำเนินการซื้อประกันสุขภาพกับโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นการคุ้มครองในเรื่องของการเจ็บป่วย นะครับหรือกรณีที่ผู้ประกันตนกรณีเป็นคนต่างด้าวต้องต้องกิจการไหนที่ต้องขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ในเรื่องของระบบประกันสังคมก็นายจ้างก็มีหน้าที่ต้องต้องส่งลูกจ้างขึ้นเป็นผู้ประกันตนครับ
ค่ะ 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 เอ่อ ตรง ตรงประกันสุขภาพนี่เป็นกฎหมายกำหนดต้องทำ หรือเป็นแบบสมัครใจคะ? ค่ะ
ต้องทำครับกฎหมายบังคับครับ
ต้องทำนะคะอืม
ครับให้เอกสารครบถ้วนหลังจากนั้นก็จะได้ เป็นใบอนุญาตทำงานออกมาเป็นในระบบของ e-card ครับเดี๋ยวทางกรมจะส่งมาให้ครับ
อ๋อ อา แล้วก็ไปจ่ายเงิน
ครับ
พอจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ไปลงตราวีซาทำงานใช่ไหมคะแล้วก็ไปจัดการ
ครับ ครับเป็นตัววีซ่าครับ ครับ
เรื่องของรักษาพยาบาลว่าจะเป็นระบบประกันสังคม
ก็เที่ยวนี้จะมีกลุ่มเดียวครับก็คือกลุ่มที่ที่ทุกรายที่ใบอนุญาตเขาจะหมดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกหกเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคนต่างด้าวที่อยู่อยู่แล้วแล้วก็บางคนก็เข้าไปที่
อ๋อ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ จี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ระบบก็จะ
ค่ะ
มีรายละเอียดขั้นตอนว่าหนึ่งทำอะไรสองทำอะไรสามทำอะไร
ค่ะ ออนไลน์นี่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคะ?
จ้าเปิดครับเปิดตลอดเลยครับ
อาเปิดตลอดนะคะ เปิดตลอด ยี่สิบ ชั่วโมง แล้ว แล้วตอนนี้ถามนิดหนึ่งค่ะว่า อ่า ตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นแล้ว อ่า หลังโควิดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสถานประกอบการหรือนายจ้างอยากจะจ้าง ค่ะ
ได้ครับก็คือ
ค่ะ
คนต่างด้าวเมื่อได้รับอนุญาตทำงานแล้วเขาสามารถเปลี่ยนไปอยู่กับนายจ้างรายอื่นได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าเป็น เอ็ม โอ ยู นำเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ต้องต้องอย่างน้อยต้องทำงานเป็นนายจ้างเดิมตามสัญญาสองปีก่อน
อืม ค่ะ
เว้นแต่เว้นแต่เป็นความผิดของนายจ้างเป็นเหตุให้ลูกจ้างอยู่กับนายจ้างไม่ครบสองปีตรงนี้ลูกจ้างก็สามารถเปลี่ยนไปอยู่กับนายจ้างใหม่ได้
ค่ะ อ๋อ แต่ถ้าเข้ามาด้วยเอ็ม
อย่างเช่นนายจ้าง
โอ ยู คือต้องทำกับนายจ้างที่ เอ็ม โอ ยู สอง ปีก่อน ครบ สอง ปีแล้วคุณถึงจะเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ นอก
มามีลาวมีกัมพูชาและก็เวียดนามครับ
ค่ะ ค่ะ ของสงขลา
มีความผิดในข้อหาทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์นะครับ
อืม
อัตราโทษก็เหมือนกับว่าคนต่างด้าวไม่มีอนุญาตทำงานนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ถึงนายจ้าง
อืม ใช่ ใช่ไหมคะ ค่ะ
ได้ครับได้ยินดีครับ
ค่ะ